มา come on Mohg เด็กต้องสาบ โอ้โอเคโดนเข้าไปแม่งเลย เก่งเหลือเกินเติมก่อนเติมก่อนล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้ตั้งใจ หลบได้ครับเฮ้ยทำอะไรวะนี่เนี่ยกระทืบหลบโอ๊ะ ตะกี้มันทำอะไรมันเรียกฝนมันเรียกฝนมาแล้ว หลบมาทำอะไรอะ หลบได้ครับผมหลบอยู่เอ้ยชิบหายละโดนเหยียบเข้าไปแตกยัง ชิบหายแล้ววิ่งวิ่งวิ่งอย่าติดอุ้ย อุ้ยชิบอุ้ยโอ้โห ทำไมกิ้งไม่ทันวะติดห้องอีกแล้ว ทำอะไรอะถึงไหมโดนเข้าไปพันไปดิ ไม่ได้แดงนะ โดนครับถ้าอยู่ไกลๆอ่ะโดนหมดมันมีทางลบแน่อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนะ เติมแป๊บ อะไรวะ แปลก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  แปลกๆนะ เติมแป๊บ ทำไมเราเก่งจังวะเฮ้ย ทำไมผมรู้สึกผมหน่วงแปลกๆผลอีกแล้ว โอ้ สาดทั้งวัน มึงจะให้กูเล่นไหมเนี่ยวันเนี้ย เอ้ย มึงสาดเกินไปเปล่า โอ้ กิ้งโอ้โอ้ แม่งไอ้กะจังหวะทุกเฮ้ยมาอีกแล้ว โอ้ my god เลือดแตกแน่หนีก่อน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  โอ้โหลำบากโคตรเติมอุ้ยโดนเฉย มันระยะมันยังไงกันแน่วะ กิ้งมาอุ้ยโอ้โห เอางี้เหรอครับนี่แน่ราโชมอนเล่นแม่ง โลบโอ้โหยังจะโดนอีก โอ้ my god เว้ย เฮ้ย หลบออกมาโอเค มันยังไงวะ ราโชมอนอุ้ยเต็มหน้า ถอยก่อนโอ้โอ้โห จังหวะมันนวงจังหวะมันนวง ลำบากแล้วมึง หลบมาครับผมลาโชมอนโอเค โดนอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ทำอะไรอ่ะอุ๊ยฝน พอฝนตกนกจึงร้องโอ้ชิบหายแล้วกูตายแน่กูตายแน่นอนวิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อน อย่าเล่นโอ้โห ทางยาวแม่งสาดไม่พักเลยเวนี่ ผมดาบวายุเล่นแม่งแล้วเราก็กิ้งลงมาครับแล้วมันก็จะฟาดหลังจากวันนี้เรากิ้งแล้วเราก็เปาะแปะมันจะทำฝนตกลงมาครับฝนตกฟ้าร้องแล้วเราก็โอ้กิ้งไม่ทัน กิ้งโอเคกูจะตายอย่าพึ่ง อย่าทำอะไร อุ้ยโอ้โหแล้วมัน ทีนี้มาสาดเป็นทางสาดเป็นทางยาวแม่ง คมดาบวายุเอ้าไม่โดนอีก นี่แน่ ไม่โดนหรอกนะ หลบได้ครับผมเก็บก่อน หลบได้อีกทีแล้วก็เปาะแปะแม่งเอ้าจังหวะนี้โอเค ยาศาสตร์ นี่ไงโดนเข้าไปโดนเข้าไปมึงผมดาบวายุ อุ้ย เดี๋ยวเราหน่วงอะไรอะ เอ้ย จังหวะโดนตีแล้วเราหน่วงเหรอ กิ้งเข้าไปโอเคโอ้โหกูสะดุ้ง มาอีกที เอ้ยเดี๋ยวทำไมกว้างจังอะหลบออกมาก่อนครับ คมดาบวายุเล่นแม่งเลยนี่ไงแล้วก็กิ้งหลบเข้าไปครับปอไปหนึ่งทีแล้วก็กิ้งหลบอีกทีแล้วก็ปอไปหนึ่งทีแล้วก็ตู้มเกิดเป็นโก้คันโอเคปอไปโอ้ทำอะไรอะ วิ่งก่อนเอ้ยติด ชิปหายแล้วติดแล้วโดนด้วย ชิปหายแล้วเว้ยโอ้เติมได้อยู่มันอาบน้ำเติมอีกขวดเพื่อความปลอดภัยโอเคคมดาบวายุในขณะที่ดูเชิงเราก็กิ้งเข้าไปแล้วก็ปอแปะกิ้งหลบอีกที ปอแปะอีกทีนึง ในขณะนี้มันก็อาบน้ำอีกแล้วครับเราก็คมดาบวายุ มึงปอแปะอีกแล้วกูก็เอ้ยเดี๋ยวกูนี่หว่าปอแปะโอ๊ยโทษไง stamina หมด รอก่อนไอ้หนุ่ม ไอ้เด็กต้องสาบเว้นไอ้ Mohg นี่โดนเข้าไปครับ เรากิ้งเข้าไปแล้วเราก็ปอแปะกิ้งอีกทีแล้วเราก็ปอแปะแล้วเรากิ้งอีกทีแล้วเราก็ปอแปะ ทำอะไรอะ หลบได้เอ้า ไม่ได้แดกนะแต่ว่า stamina หมดครับไม่งั้นตายนะเราอะ หลบอยู่ กูเหนื่อยละ กิ้งอยู่ปอแปะตาย ตายไปเหอะโอ้โหนึกว่าจะเก่ง ไอ้หนุ่ม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ชิบหายแล้ว แต่ต้องสาบอะไรวะน่ะ เดี๋ยวอยู่ก็เจอ ชิบหายแล้วพี่น้องไปเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยเอาลนโอเคเลือกอาวุธโอเคประมาณนี้ครับ เอาเว้ยผมดาบวายุเล่นมัน นี่แน่อยู่ก็มาโดนสิมึง เดี๋ยวระยะมันเพี้ยนโอเคตายหนึ่งเอาเร็วโคตร โดนเข้าไปครับโอ้โหนึกว่าจะเก่ง นี่แน่เป็นไงล่ะเจอบัฟด้วยเอา เต็มไปหน้าหมดเติมก่อน เราให้ตัวเราบวกครับแล้วเราก็ ค่อยแทรกอุ้ยโอ้โหโดนเข้าไป นี่แน่คมดาบวายุไปดิเติมก่อนเพื่อความชัวร์ โอ้ตาลายโคตรนี่แน่ไอตัวนี้ถึก เอาเรียบร้อยตาย อยู่ก็มาเราก็นึกว่าจะเก่ง มาโอ้ยโอ้โห มึงเอาก่อนเลยเหรอ บอกแค่มาคำเดียวมึง เดี๋ยวก่อน ใจเย็น เติมน้ำมันนี้ก่อนครับ อย่าพึ่ง อันแน่ไม่ได้แดกหรอกนะ ไปดีโดน ผมดาบวายุเล่นแม่ง อ้าวหลบได้ปอแปะปอแปะไฟช็อตไฟช็อตโอ๊ย อู้ครึ่งหลอดครึ่งหลอดอู้ไม่ก็เติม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  อย่าเพิ่ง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 เดินอย่าเพิ่งเดิน ช่วงนี้ damage เข้าแยงเข้าแรงเข้าแยงอะไรวะกิ้งมา ปอแปะ สองทีหลบโอ้เฮ้ยเดี๋ยวท่านี้คืออะไรอะ หลบได้โอ้ยโอ้โหระเบิดตุ้มอู้อุ้ย ชิบหายละชิบหายละวิ่งก่อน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 หลบหลังเสาโอเคได้อยู่รอด เฮ้ยยาเฮ้ยล็อกเป้าล็อกเป้าขอร้องล็อกเป้าต้นไม้พังอยู่นี่โอ้โห มองไม่เห็น นี่แน่โดนเข้าไป หลบครับผมดาบวายุหลบอีกทีนึงปอแปะ ค่อยๆปอแปะไปครับผมดาบวายุอุ้ยอู้เดี๋ยว แรงไปเปล่าเติมเลย หลบอุ้ยเดี๋ยวชิบหายละชิบหายละอู้เอาหลบได้ยังไงวะผมดาบวายุตายสิครับงานเนี้ย แถม อ๋อเอ้าโดนหน่อยเฮ้ยโดนหน่อยโอเค อุ้ยลุ้นตัวแทบเหนียว เอาบอลแมน เปิดก่อนได้เปรียบครับนี่แน่ นี่แน่ โอเคสบายชิว กิ้งได้เจอยาวน้ำค้างโอ้ย เล่นให้มันแข็ง เล่นให้มันแข็งไปยาวน้ำค้างอีกทีนึง อย่างอีกอย่างอีก หลบได้ยาวน้ำค้างขาวยังโอ้ไม้ไม่ขาวอีก ชิบหายแล้วเติมก่อน เรา damage เข้าโอ้โหบอกแล้วไง damage เข้าโคตรแรง อุ้ยโอ้โห เติมเลย อย่านะเว้ย ที่มันแคบ หลบได้โอเคเยี่ยมน้ำค้างนี่แน่ไม่โดนเหยียบอีกทีนึงเดี๋ยวมันก็วิ่งเข้ามา แม่งไม่วิ่งว่ะ เฮ้ยโอ้โหตกใจหมด เมื่อไหร่จะแข็ง ยังโอเคเกือบละ หลบได้ ย้ำอีกทีนึง แข็งแล้วเรียบร้อยยังอีก แม่งเอ้ย ตีวันนี้แข็งวันไหนเนี่ยเอ้ยน่าจะแข็งไปแล้วปะ มันขาวหรือยังวะ ชิบหายละเปลี่ยน ค่อยๆค่อยๆเอ้ยเติมเลือดก่อนเพื่อความปลอดภัยโอเคครับ เราได้แน่เจอราโชมอนไปดิอีกทีนึงล้มแน่นอน แล้วก็กระซวกเข้าไป โดน อุ้ยโอ้โหไม่เล็งเป้ามึงเจอขาเมขาเมฮ่าอ้าว ใกล้แค่นี้ยังพลาดอีกเหรอ เหลือจะเชื่อ โอ้โห กูละเซ็งเลย โอเค เจอคมดาบวายุหนึ่งทีเลิกเล่นแล้วน้ำแข็งอะมันหนาว เติมครับ ผมดับวายุอีกทีนึงโอ้ย โอ้ย โอ้ยเติมก่อนเอ้ยติดโอ้ดีนะเติมเอ้ยติด ติดโอเค ปอแปะ หลบได้ปอแปะแม่งเป็นไงล่ะมึง ผมดาบวายุอีกทีอีกทีก็เอายังไม่ตายอีก ถึกจังวะ กระจอกงอกง่อย นี่เนี่ย enemy fail อย่าบอกนะโอ้โห พูดปรึกษาคุ้มครอง เจอกันอีกแล้ว ทำไรอ่ะ พ่นแต่หัววันเลยนะ พ่นไปพ่นไปออกกระซวกพุงหน่อยแล้วกัน โดนไป 3,000 โอ้ครึ่งหลอด เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน อุ้ย เราจะทำให้มันติดแข็งครับ ไม่โดน นี่แน่ โดนหน่อย เรียบร้อยติดแข็งละ ติดแข็งละโอเคมันระเบิด อุ้ยโดนเฉย ผ่านละเติมเติมเติมเพื่อความปลอดภัย มาแน่ทำอะไรอะ ทำอะไรวะ อู้ เราจะทำให้มันล้ม ยา ราโชมอนอีกทีนึง บังอาจวิ่ง หลบเข้ามา โอ้โหมึงอะไรเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย อุ้ย อุ้ย อยู่ไหนราโชไม่โดน เพลงดาบไอราโชมอนอีกทีนึงโอเค พักแป๊บพักแป๊บเฮ้ย ชิบหายละอุ้ย เติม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 ขวดท้าย แย่แล้ว อู้แย่แล้ว เองดาบไอราโชมอน จังหวะมึงนี่นะ อุ้ย ราโชมอนโว้ย โชมอนอีกที นี่เมื่อไหร่จะล้ม หลบได้โอเคเมื่อไหร่จะล้ม อยู่ไหนวะ ลาโชมอนยังอีก แม่งเอ้ย อย่าทำอะไรอ่ะอ๋อพ่น ขาเมขาเมฮะ กำลังจะมัน ยิ่งโอเคเอาใหม่โอ๊ย โอ้โห damage รอบตัว ขึ้นมา เจอ ดาบสั้นจ้วงเข้าไป แตกไหม ยังอีกน้ำแข็งยังไม่กัด โกรธอะไรขนาดนั้นวะ นี่แน่จ้วง เข้าไปใกล้แล้วครับจ้วงปาด แตกละแตกละ โอเค มาทำอะไรอะ หลบได้ หลบได้ ค่อยๆปอแปะ หนึ่งที ผมดาบวายุเข้าไป นี่แน่ เป็นราโชมอนแม่ง ราโชมอน ระเบิดไหม ระเบิดยัง อุ้ยโอ้โห ราโชมอนอีกทีนึง ค่อยๆสะสม มาแน่มาแน่ กิ้งโอเคหลบ ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีช่วงนี้เฮ้ย หลบได้ มาไหมราโชมอนนี่แน่ มาอีก จะกิ้งทำไมเยอะแยะ มองไม่เห็น วิ่งตามครับวิ่งตาม ราโชมอนโอเคโอ้ เติมก่อนเติมก่อนเติมก่อนเพื่อความชัวร์ โอเคอุ้ยโอ้โหเกือบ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 ราโชมอน เอาล้ม มาเลย ขาเมคาเมครับพรืเตซิโกโอเคโดนเข้าไปถ้าจิ้มน่าจะตายไปแล้วป่ะเนี่ย ไม่น่าเลยกูเฮ้ย ชิปชิปโอ ไม่น่าเลยพลังเวทเราก็ไม่ได้แรง อย่าโอเคหลบโอะ โดน ผมดาบวายุแม่งไม่เข้าใกล้แล้วนี่แน่ จบไป